สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มเพจนั่นเองนะครับ หรือว่ายอดแฟนเพจนะครับ การถูกใจแล้วก็ติดตามนั้นจะเพิ่มกันได้ยังไงนะครับ ก็มาดูกันได้เลยอ่าอย่างแรกเลยนะครับให้ทุกคนนะครับเข้า Google ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีดเทียสนะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับอ่าสำหรับการเข้าเว็บไซต์นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่าเขาก็จะให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลนะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับอ่าส่วนตัวนั้นนะครับ อีเมล ผมใช้อีเมลมั่วเอานะครับเนาะ ก็ทำการมั่วอีเมลได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องทำการจดเอาไว้กันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนรหัสนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเนาะอ่าแล้วก็ทำการติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับอ่าแต่ถ้าใครนะที่ไม่อยากทำการกรอกทั้งหมดนี้นะครับ สามารถทำการสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบัญชี Gmail ให้อ่าใส่อยู่นะครับ เมื่อทำการกรอกหมดแล้วนะครับ หรือว่าทำการสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย ให้ทุกคนทำการล็อกอินได้เลยนะครับ อ่าแล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันเลยนะครับ อย่างแรกอ่าหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ Telegram Twitter นะครับเนาะอ่าแล้วก็เป็นอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ด้านล่างเนาะถ้าใครอยากเพิ่มอะไรก็สามารถมาหาแพลตฟอร์มตัวนั้นได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีเพิ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มไลค์อีโมจินะครับ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตามนะครับ หรือว่าการปั๊มคนดู live stream นะครับ ถ้าใครไม่มียอดคนดู live stream สามารถมาทำการปั๊มตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะอ่าของแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีอยู่นะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลยอ่าส่วนผมก็จะมาในหัวข้อนะครับเป็นถูกใจบวกติดตามแฟนเพจตัวนี้เลยนะครับอ่าแล้วดูหัวข้อบริการบริการนะครับ ทุกคนเลือกได้เลยว่าต้องการ rate ราคาประมาณไหนนะ ทุกคนไหวประมาณไหนก็สามารถเลือกหัวข้อได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปนะครับอ่าแล้วก็เจอหมายเหตุตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับทำการหยุดอ่านหมายเหตุด้วยนะครับเนาะอ่าเพราะจะมีการไม่คืนเงินนั่นเองนะครับทำการอ่านกันดีๆเลยอ่าเราจะมาเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เวลาเอาลิงก์นะก็จะเป็นลิงก์แฟนเพจนะครับที่มีการเปิดการถูกใจนะครับ แล้วก็ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับทำการ Copy ลิงก์ด้านบนนะครับ แค่นี้แล้วก็กดวางได้เลยอ่าแล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณแฟนเพจนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ผมก็จะเพิ่มไปร้อยหนึ่งเนาะอ่าพอค่าบริการขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าสั่งซื้อนะครับ อ่าตัวระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นอย่างนี้ทุกคนนะครับทำการรอยอดการถูกใจเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับเนาะอ่าง่ายมากเลยนะครับขั้นตอนในการทำใช้แค่ สี่ถึงห้า ขั้นตอนเองนะครับ แค่เลือกบริการนะครับล็อกอินแล้วก็อ่าเอาลิงก์มากรอกใส่แค่นั้นเองนะครับเนาะอ่าหลังจากการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถมาดูประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์นั่นเองนะครับ เลขออเดอร์ตัวนี้เอาไปแจ้งแอดมินได้นะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ อ่าเราสามารถเอาเลขออเดอร์ตัวนี้ไปก๊อปถามเขาได้นะครับ เดี๋ยวในการถามเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับอ่าเราจะมีหัวข้อวันที่เวลาปริมาณค่าบริการอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อการเติมเงินนะครับอ่าและในส่วนของด้านการเติมเงินนะครับ ก็จะเป็นอ่าห้าช่องทางนะครับให้ทุกคนเลือกใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารเลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นโอนเงินแนบสลิปอ่าอั่งเปา wallet นะครับชิวเพย์แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับเขาจะมีอ่าคำแนะนำบอกนะครับ ว่าการโอนโอนยังไงเนาะอ่าส่วนชิวเพย์นะครับก็ง่ายๆเลย ถ้าเราจะมาสแกนอะไรนะครับ ก็ เอส ซี บี ก็เลือกไปนะครับกรอกจำนวนเงินทำการเติมเงินนะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินกดเติมเงินนะครับหน้าหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมาทำการสแกนได้เลยอ่าเดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนนั่นเองนะครับอ่าแล้วหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับเป็นการตัวช่วยเหลืออ่าตัวช่วยเหลือนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเอาเลขอ่าที่บอกว่าให้ก๊อปมาเนาะก็ตรงบอร์ดการสั่งซื้อนั่นแหละครับก็มาที่คำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็รหัสออเดอร์นะที่ผมบอกนะครับ กดวางไปได้เลยนะครับอ่าผม ใส่ไปให้ดูอ่าแล้วก็เจอหัวข้อนะครับ พิมพ์พิมพ์ที่นี่นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยว่าอ่าเรามาขออะไรนะครับ แล้วก็นี่นะครับเลือกหัวข้อได้ขอเรื่องความเร็วขอยกเลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์คุยกับเขาแล้วกดส่งตัวไปเดี๋ยวแอดมินนะครับก็จะทำการตอบกลับนั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากตอบกลับนะครับกับแอดมินแบบเรียลไทม์เลยนะก็ให้ทำการแอดไลน์นะครับ ก็ติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับ กดไปเลยเนาะอ่าทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ขึ้นทันทีเนาะทำการสแกนแล้วก็คุยได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ ไลน์ แอด เค เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ มีแอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับ ก่อนแอดไปอ่าแล้วก็มีเพียงเท่านี้เนาะอ่าแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะอ่าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้แล้วนะครับ ให้กดไปที่หัวข้อดาวน์โหลดเลยอ่าหรือจะเป็น Google หรือ App Store นะครับ มีหมดเลย อ่าสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เป็นช่องทางสุดท้ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้อ่าถ้าใครนะครับสนใจที่จะเอาลิงก์ของเรานะครับ ก็คือลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าคัดลอกไปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอ่าเติมเงินผ่านเข้าเว็บไซต์ด้วยลิงก์เรานะครับ เราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับ อย่างผมก็จะมีเหมือนกันอ่าเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาเองกันได้เลยนะครับอ่าผมก็มีแนะนำมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับ ตอนนี้แฟนเพจก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นการถูกใจ สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ผู้ติดตาม สามร้อยห้าสิบ แล้วนะครับเนาะอย่างเมื่อกี้ก็จะมีผู้ติดตาม สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีการถูกใจอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็เพิ่มมาอย่างละร้อยนะครับ อย่างที่อ่าผมได้ทำการปั๊มไปนั่นเองนะครับเนาะถ้าใครนะครับสนใจนะครับที่ปั๊มแฟนเพจนะดันแฟนเพจของตัวเองขึ้นไปยันฟีดนะครับ หรือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นของแฟนเพจตัวเองนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใช้งานไว้ให้ด้านล่างเลยอ่าเว็บไซต์นี้นะครับปั๊มเร็วรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่าน Facebook แต่อย่างใดนะครับ ใช้แค่ลิงก์เองนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์อ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ